ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศที่กลุ่มบริษัท เอส ซี จี หรือปูนซีเมนต์ไทยที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับวันนี้เรามีบุคคลต้นแบบที่มาร่วมในคณะของพวกเรานะครับสวัสดีครับพี่ดุสิตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดุสิตครับทราบว่าตอนนี้เรียนอยู่ที่ปริญญาเอกมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพด้วย
ใช่ครับ
การเรียนในวิชานี้คือวิชาการจัดการ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พวกเราได้มีโอกาสมารับความรู้เติมเต็มความรู้นอกห้องเรียน
ครับ
วันนี้มาที่นี่ได้อะไรบ้างครับ
ได้ความได้ความรู้เยอะครับ
ครับ
คือนอกจากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพนะ
ครับ
อย่างมีชื่อเสียงอย่างเอ่อปูนซีเมนต์ไทยเอง
ครับ
เรายังได้เรียนรู้ถึงวิธีการจัดการที่ไปถึงสังคมภายนอก
ครับ
สิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
ได้รู้ว่าปูนจัดการยังไงกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
และสิ่งที่เรากลัวกันว่าโรงปูนสร้างมลภาวะไว้เยอะแยะ
ครับ
พอเข้ามาก็จะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเขามีการดูแลจัดการอย่างเป็นระบบ มีการช่วยกันพัฒนา
ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ น่าชื่นชม แล้วก็น่ายินดีกับสังคมรอบๆครับ
ครับแล้วการที่พวกเราได้มาวันนี้เนี่ยพี่ดุสิตสัมผัสดูได้ไหมฮะทีมงานหรือบุคลากรของเขาในส่วนใหญ่จะใช้เทคโนโลยีค่อนข้างจะมากมายมโหฬารเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นกระบวนการส่วนหนึ่งของกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แล้วการที่เขาเองพยายามกระจายกระจายเกี่ยวกับเรื่องตัวสินค้าไปสู่สากล
ครับ
มุมมองเหล่านี้ผมมีความเชื่อส่วนหนึ่งนะครับว่าเขารณรงค์เรื่องของการค้าขายเรื่องการตลาดด้วยและภูมิภาคของ เอ อี ซี ด้วยวันนี้ทั้งวันเลยเนี่ยนะครับพี่ดุสิตสนใจและชอบใจอะไรมากที่สุด
คือจะเห็นว่าเขาพยายามเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน
ครับ
โรงงานทั้งโรงศูนย์ควบคุมที่เราเข้าไปดู
ครับ
นะครับหนึ่งกะมีคนคุมแค่สองคน
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการควบคุม
ครับ
นะครับมีการดูแลอย่างทั่วถึง
อ่า
ผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้น มีการเอาเข้ามาใช้อำนวยความสะดวกมากขึ้น ดูแลความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ก็เราก็ควรจะนำมันเข้ามาใช้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้และรับความรู้เติมเต็มต่างๆหลากหลายจากกลุ่มบริษัท เอส ซี จี ครับนี่คือน้ำย่อยจิ้มๆเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับว่าเพื่อนๆเราต่างๆนั้นเขาได้อะไรบ้างครับขอบพระคุณมากครับพี่ดุสิตครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ